ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับผมพอกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเส้นเคยพี่น้องป้องปายอ่ะวันนี้ผมก็อยู่กับครูออฟฟี่เส้นเคยวันนี้เป็นพลขับให้นะครับ วันนี้เป็นคนพลขับให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับครูอ๊อฟ เพิ่นส่วนมาเซาสุดอ่าลำดำมาหยอกดำมาเยอะอย่างนี้นะมีกิจกรรมกีฬาสีที่โรงเรียนเพิ่นว่า ผมก็เลยพามาไปเซาอยู่ไสพี่บูลเพิ่นว่า พอดีเลยครับมาที่พี่บูลแล้วนะครับ เราก็ ห่างจากบ้านพี่ลินประมาณ หกเจ็ดโลพี่น้องอ่า
คิดฮอดขวมเก่า
คิดฮอด พี่ลินมาก็เลยแอบโทรหา พี่ลินกินข้าวแล้วบ่ยังยังพี่กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เพิ่นว่า
ปานใดแท้หาหม้องกินข้าวพี่น้อง
ผมกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ก็เลยว่าเอ้าพอดีแต่ละออฟมาเอาไปกินข้าวกับพี่ลินมา
เอาเอาไปฝากท้อง
ไปฝากท้องกับพี่ลินมาจะข้าวมา ก็เลย ได้ตำบักหุ่ง <laughs> ได้ตำบักหุ่งกับยำอยู่สองสามอย่างพี่น้องไปตู้ พี่ลินกินนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดหยังบ่ทานะ
เพิ่นว่าสิตำบักหุ่ง พี่ดินมาสิตำบักหุ่งไว้ให้กินว่าซั่น
เฮากัน มีเดินทางก่อนพี่น้อง ก็ เดือยไกลอยู่ ไกล ข้าวนึงบุดะอ่าไปพี่น้องสิพาเดินทางนำกัน อีกไม่นานก็ถึงแล้วเส้นนี้มืดมืดอ่ะอ้าวมาพ่อแล้วครับมาพ่อนี่ครับ ซิกเนเจอร์พี่บุญมังสาหารนะครับ
ป้ายหลวงปู่เก่ง
ไปลงเมื่อกี้โอ้ยฟาร์มพี่จอนี่นะครับโอ้แต่ว่ามืดเนี่ยเพิ่นไม่ได้เปิดไฟไว้เนาะ
ก็คือว่าเปิดไฟ
อืมไม่ได้เปิดไฟเนาะครับ เห็นแต่ป้ายเออเพิ่นบ่ได้
หรือมันหยุดปีใหม่บ่
ปีใหม่ยังมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด สิบแปดนี่ยังจะไม่ปีใหม่ยังของเจ้า
หยุดให้ลูกน้องเนาะ
นี่หยุดปีใหม่เขาก็ไปหยุดช่วงเพิ่นตัว แน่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 นี่เด้คุณคุณพี่น้องไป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 เดียวซ้าย
เอาเรื่องนี้ก็ว่าเปิดไฟคือกัน
รั้วชมพูเพื่อนนี่ก็บ่เปิดไฟคือกันอ้าวฟอร์ดแดง รั้วสีชมพูพี่ปูกับพี่สาธิตเอา บี เอ็ม ไปครับเหลือเหลือฟอร์ดครับเหลือฟอร์ดแดง ให้พี่ลินใส่กับแก้มหอม <laughs> อืมไปครับไปไปพี่น้องลงรถซะก่อน
โอ้จำรถได้จำรถได้
คือเงียบเถอะเนาะพี่น้องวันนี้ อากาศก็หนาวเงียบอู้เพิ่นเปิดไฟเพิ่นเปิดไฟเปิดไฟท่าแล้ว โอ้สมุน หมูตุ๋นหมูหยองหมูหวาน หมูยออืม ไปใส่เนาะวันนี้ มามาครูอับโอ้ สวัสดีครับพี่ลินโอ้ยคิดฮอด โอ้หนาวจนสั่นเลย หนาวมาก <laughs> เออ
อยู่กันสองคนแม่ลูกเนาะ
<laughs>
นั่งนั่งนั่งพี่ไปเปิดไฟ
หนาว
ครับผม
หนาวจนแหล่
โอ้ย
โอ้ยบันไดค่ะไฟบ่เนาะค่ะ
อืม อืม
เหมือนเหมือนแน่เลย
ไม่ ปกติพี่อยู่กันสองคนอ่ะพี่ก็ปิดบ้านจะหกโมงทุ่มหนึ่งเลยอะนะมัน
พี่มือ
แม่นแล้วค่ะ
แบบมันจะได้แบบว่า ไม่แต่ละแวงอะนะค่ะอยู่กันสองคน
อืม
ไปกับว่าติดเรากินข้างนอกกันไหมหรือว่ากินข้างในหนาวนะตรงเนี้ย
กกแต้ยังหนาวเหมือนเดิม
เอา
หนาวเหมือนเดิม <laughs> ถ้ากันมาจะใส่นี่
พี่ทอดผัวเก่า
ซื้ออยู่พี่บุญ
หนูมา
นี่ดู
พี่ตัว
มาเช่าชุดให้
ดินี่ดูดิเนี่ย
หอยทอด
โอ้
มาจากไหน
ย
ยำ
กันวะ
หนาว
แซลมอน
มาจากไหนกัน
หนูมาเช่าชุดให้เด็กนักเรียน
อ๋อ
กีฬาสี
อื
เป็นคู่กับเรียนนั่นสิล่ะค่ะพี่น้อง
ม อาชีพครูนี่เหนื่อยมากเลยนะ
แม่ค่ะเหนื่อย
ยอมยอมรับเลยนะคะมันมืดบ่
ไป
ไหน เข้ามาข้างในก็ได้ไหนจะ
ไปไปข้างข้างใน
ไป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 เข้าไปข้างในดีกว่าอ่ะเข้าไปกินไม่ดีกว่าปะ
ครับผมข้างใน ไป ไป
เป็นคุณครูนี่ลำบากมากนะคะไหนจะ เรื่องงานสอนเด็กน้อยหางานสอนน้อยแล้วก็ต้องทำอะไร
โอ้ สะสะออนสีผมพี่น้องเอ้ยสะออนสีผม
รายงาน
<laughs> สะออนสีผม
เรานั่งอยู่ข้างในดีกว่านะคะทำไม่เปรี้ยว
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเตรียม
ขออนุญาตพี่ปูนะคะ
กับข้าวก่อนเด้ อ
นี่นี่นี่นั่งนั่ง
โอ้ย
ว่าเดี๋ยวพี่เอาผักบุ้งออกมาจากตู้เย็นให้
พี่น้อง
พี่น้องมาเลย
อื
โอ้ยจะมาเพื่อนเดี๋ยว
ม เมืองเมืองเมืองเพิ่นซื้อมาฝากพี่ฤทธิ์
เอา
โอ้ ขวดเสียงขวดนี้
โอ้
จากพี่รินค่ะทุกคน ตำบักโกใส่บักกอก
มันเบิดของมัน่เบิดมันช่วงนี้ก็ไปลากทางเฮือนนะ
นี
เนี่ย
บัดเออ
ไปขอขอพระเจ้าเหรอวะ
อืม
คุณสักกรินลักษณะเนี่ยค่ะต้องฝากทองบ้านเสี่ยปุ๊
เอาแล้ว เอาผักบุ้งแคบหมูนี่เบิด
อืม
นี่ นี่แคบหมู
โอ้
มาไว้อยู่แล้วแต่ว่าขนมเส้นนั่นอันบ่ออกมาจากบ้านย่ากินแล้วเหลือเอาไว้นั่นโลด
ย โบนะ ครบเครื่อง
นี่ เดี๋ยวพี่จะต้ม เดี๋ยวอ่ะ คนเพิ่งซื้อน้ำเพิ่มนี่ จังว่าว่า
อืม
อืม
งามเนาะค่ะเบิ้ง
แต่เพิ่นเก็บกับพอแห้งนะ
โอ้ยพี่อันนั้นไปจอดเสื้อนั่น
แย่นะคะ
อันไม่แผนจ้ะไปจอดซื้อส่งตามเพิ่น
นี่
แต่ว่าบ่กินเลย เดี๋ยวได้ของบุ้งแถมนะก็เลยขอซื้อ
โอ้ย
น้ำโอ้ยเบิ้งผักบุ้งห้าบาทผมไม่ได้ยอด
พักพัดน้ำมันหอยเบิดเบิดตุ่นก็สิแซ่บเนาะค่ะพี่พิน
โอ้ ยแซ่บหลายแซ่บเนาะ
โยนลงกระทะเลย
มันเผ็ดอะไรอีกนี่พี่พี่ต้มอันนี้รอ
อืมโอ้ยเรากินสามคนนะพี่ลิน
พี่พี่ต้มอันนี้เนี่ย
เวทีใหญ่มากเลย
เวที ต้มยังอีกวันนี้
พี่ต้ม ปลา สุก
อืม
ตำหม้อปลาร้า
เออถือปลาร้าเป็นใส่พริกป่นเนาะ
คืนหอดพี่ปุ๊และนอกก็ไปสาธิตเนาะค่ะ
อันเพิ่นเลยไปอันนั้นตัว
ไปใส่ค่ะ
เพิ่นเลยไปสกล
อืมไปขายเส้นเที่ยวอ่ะ
อืม
แม่น
โอ้ยาวเลย
มีงานอย่างน้อยญี่ปุ่น
อ้าวมีงานพันนาบุรีเลย
อ๋อ
พันนาบุรีนะคะคุณดูมาดูหนูอ้อม ปลาดุก เน้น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 
เนื้อเน้นๆสดน้ำอืม
หมอปลา ต้มหมอปลา
ต้มสูตรอัน
นี
โคราช
อ๋อนี่เหร่อคะ
โคราชชัยภูมิ
นี่เลยข้าวสวยก็มี
อ๋อ
เชิญมากินด้วยกันนะคะกินจะคนนี่
สาม
มันต้องแบบนี้นะคะเชิญนั่งข้าวก็มีตักข้าววะ
ในข้าวตัวข้าวข้าวข้าวไหน
นี่ นี่ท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 ี่บ้านนี่นี่นะคะนี่แต่ข้าวสวยนี่ร้อนๆเลย
อืม
พอขาดเข่านะคะมา เอามากินเอามากินกันดีกว่าเอาข้าวไหม
โอ้ย ยังค่ะพี่ลินหนูเดี๋ยวหนูกินต้มตำพี่ลินไม่ได้
ไม่แต่ว่าพี่จะกินข้าวกับ้ส้มตำนะแต่ไม่ได้เอาข้าววะ
โอ พี่ลิน
ไม่ครับพี่
เราเราเรามาแต่แสเราก็มานั่งขอกินเขาวกินน้ำ
คืนแล้วล่ะแล้วเป็นคนโง่ผู้ดีแท้ไปอยู่บ้านปลาเรามาเนี่ย
พี่กินอะไรเนี่ยเนี่ยพี่กิน
ฮะ
แม่นบอก
อะไร
ทำไมไปอยู่บ้านป่าเราเป็นคนโง่ผู้ดีขนาดที่คลิปกับบริไทยเนี่ย
แม่นบอกค่ะคนหูผู้ดีล่ะเนาะ
เออคลิปกับบริไทยนะขัดสมาธิเซนเดอร์พี่น้อง
นี่
มา
อืมกินสองคน
มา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 คุณอ๊อฟต้นหอมอยู่บนบ้าน
อืม
เป็นไงเป็นไง
เออแนวกิน
นี่ อู้อันนี้สักกลินซื้อมาฝากคุณหลักเบิ้งยำ
อะไรจ้ะ
อันนี้ก็ยำแซลมอนคุณละหอยทอด
ยำแซลมอนนี่จานนี้สองร้อยนะนี่พี่น้อง
ปลา
เกมหอมบอกว่าหนูอิ่มแล้ว
เพิ่นซื้อให้ร้านว่าร้าน
มันคำบรูว่า
ร้านมากินแซลมอน
บรูว่าสักกลินคุณออฟที่มานะคะเพราะว่า
เฮ้ยเพิ่นก็บอกผมว่า
วางหาโมเคิง
เออเออ
หาโมงครึ่ง
บอกว่าพาไปพี่บูนหน่อย
ลิ้นนั่นถ้าผัวก็อยู่นะคะพอมีคนอยู่ลิ้นก็
พี่ปิดบ้านเนาะ
ต้องเรียบร้อยตะเวนน่ะนะแล้วมันหนาวนะเห็นนะคะก็ปิดไฟปิดบ้านนะคะก็จะได้เกลือลูกเกลือมา
แม่นี่แล้วค่ะ
เพราะงั้นนั่น
นั่งจะมอบตอบค่ะ
อากาศมันก็เย็นเนาะมานั่งนั่งคุณอ๊อฟมา
อ่ะมามาตัวมา
กินกินกินมานี่ เอาถือเอาเด้อเนี่ย
เอาละท่านผู้ชมโอ้ ตอนนี้ก็เต็มคาราเบลเลยครับ
เยี่ยมทุกจานอ่ะ เยี่ยมทุกจานนะคะ
เออ
อุ้ยพี่ยกอันมือสวัสดีหรือยังก่อนนะลืมนะคะพอดีเขากล้องสวัสดีไหมนะคะเด้อ สวัสดีพี่น้องนะคะลิ้นบลูว่าลิ้นลืมหรือเปล่าได้แบบนั้นนะ
สองสาวเต็มคาราเบลเลยครับส้มตำสี่จานพี่น้องโอ้ส้มตำสองย่ำสอง น่าจะเหลือแต่ผักนะครับตอนก็ไม่เหลือแล้ว
ผักบุ้งขายดีไร
ผักบุ้งกำนึงก็เหลืออยู่สองสามยอดนะเอ้า
ขายดีมากเลยอ่ะเออล่ะแซ่บผักบุ้ง
นี่แหละ
เดี๋ยวต้องไปซื้ออีกนะคะ
สดๆกรอบๆ
ไปซื้ออีกจอดรถซื้อน้ำเพื่อนนะคะ
ผักบุ้งแก้ว
แซ่บอีหลีเดี๋ยวมันกรอบมันไม่ใช่อันนี้นะ
เมื่อนาพี่เล่นแล้วกินผักบุ้งจนผมเราเขียว
กินเยอะเนาะช่วงนี้กินผักเยอะ
ออกซอดทอดสีผมมามันก็ราคา โอ้เนาะ
เออธรรมดาที่ไหน
อุ้ย
เอาพี่น้อง
หนาวแห้งแล้วค่ะทั้งคุณหนาวบอก
อิ่ม อิ่มนะกะจิเลล่า พี่ลินถามว่าฟังนั้นหนาวไหม
อืม
แต่ฝั่งนี้เริ่มตันดังแล้ว
ขี้มูกออกแล้ว เออขี้มูกออกครับพี่น้องโอ้ยอากาศเย็นมากครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบองศานะครับจังหวัดอุบลราชธานี
ดูแลสุขภาพ
มันบอล
เมื่อเช้าเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่
เดี๋ยวดูดิ
สิบห้า กันจากนะพี่น้องจังว่าจะกินแต่เห็ดมันสวง เท่าไหร่คะ
สิบแปดองศาครับนี่ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดองศานะครับ
มันตอนนี้อยู่นี่สิบสี่แล้ว
ห่าง ตำบลละเว
เออ
อืม
อำเภอพิบูลนะครับ
อยู่นั่น สิบห้า
อยู่ที่สิบแปดองศาเมื่อเช้ายี่สิบขนาดยี่สิบ
ห้าจุดหก
เมื่อบ้านที่พูดเหนืองั้นน่ะจะสิบห้าสิบหกขั้นสามหรอ
มากค่ะ
แล้วอยู่เนี่ยต่ำสุดสิบสี่ ดีใจได้หนาว
เด็กนะ
หนาวนี่กอดใคร
เมื่อวานสองสามมื้อมันหักแล้วโอ้ยลง
ลม
ล่ม
กรีดยางมาได้เลยยางงามหักสามคอน
อืม
กรีดมาได้เด็กถ้ากรีดได้ก็บ่ลงโป ลมมันพัด
ลมลมแรงมาก
อ๋อพัดลมยางนี้
ยางกับปิวออกจากโปบ่ลงโป
แม่นค่ะ
แต่ถือว่าเขาได้หยุดเนาะ
ครับ
แม่นค่ะพักผ่อน
เพราะว่าถ้าถ้าหนาวๆนี่ไม่งอดก็ออกงูก็ออกเด้
งูงูค่ะ
โอ้สุดยอด
แม่นค่ะมันโล่ง
จับโปยังมื้อเช้านะโปห้องพื้นนี่ระวังอย่างเดียวเลย
อืม
ระวังขี้
กี่เทปงูน้อย
แมงงอดเก็บนี่แหละ
เอ้าพี่ซักผ้าเมื่อวานนี่มัน
ลาย
เออ
ก็มากันตัวนึงโตโตโตซ้ำนี่ละ
โอ้ใหญ่หมดตัวซ้อนสองนิ้ว
เกือบเนี่ยมาเจอไม่กวาดรถจะลิ้นค่ะ
ตาย
เออเรียบร้อย เอาเขาบอเขาบรูมันจะไปส้นน้ำผ่า
เออ
ใช่ใช่
นะมันอย่างบอนะก็เลยจัดการนะคะ
ถ้าเขาถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็อาจจะมาฆ่าเราเขาบอกว่าถ้าตีงูต้อง
อืมตีให้ตายเลยนะคะ
ตีให้ตายค่ะ
จะตีให้มันหนัก
ถ้างูไม่ฆ่าข้าข้าก็ฆ่างู ถ้าฆ่าไม่ฆ่างูงูก็ฆ่าข้า
โอ้ยกินผักบุ้งจนสีเขียวออกผมไง มันจะเขียวออกผมแล้วพี่น้องเอ้ยยิ้มไหล
ไปบ้านนี้
มันก็ขึ้นกล่องค่ะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องปองไปเอ่ะเอาเล็กๆน้อยๆครับมาเยี่ยมพี่ลินเนาะเอาทองมาฝากมาฝากฝากท้องนะเพิ่น
เออ
<laughs> มาใส่ข้าวพี่ลินกินครับวันนี้
คิดฮอดคิดฮอด
และอาจจะ อาจจะขอนอนนี่นะเพราะว่าลุกไม่ขึ้นแล้ว
คิดฮอดน้องๆทีมงานนะคะก็ลิ้นกับฝากให้เขาไว้เบิ้งคลิปนี้ด้วยค่ะเด้อฝากคลิปเอ่อทางช่อง
ครับ สักกลินครับเดียว
ศักรินมะขามเปียกนะคะ
ครับ
นะคะของครูออฟฟี่นะคะ
นานๆลงที
นานๆโอเค
ลิ้นกับหลังๆมานี่ก็จักสิไทยอย่างนะคะบ่ทีมงานบ่ได้อยู่กับบ่เป็นคนประดิษฐ์ประดอยเนาะ เอาสิมานั่งตั้งกล้องถ่ายอยู่ผู้เดียวกับ
ทาย
นะคะ
กับทายก็คือยามมันมีแนวกินแล้วตั้งสิทาย
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนผมสวัสดีครั
สวัสดีค่
บบ๊ายบา
สวัสดี
ะ
ย
บ่อาบน้ำ